มกรากุมภามีนา มีนาเมษา
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ เรายังอยู่กันที่หน่วยที่1นะคะ มีชื่อหน่วยว่าอ่านได้คล่องต้องรู้วิธีนะคะสำหรับเรื่องการอ่านที่คุณครูจะนำมาสอนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการอ่านวันเดือนปีแบบไทยนะคะ แตกต่างจากการอ่านแบบธรรมดายังไง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันเดือนปีแบบไทยนะคะ เป็นการนับวันเดือนปีทางจันทรคติค่ะ ซึ่งคำว่าจันทรคติเนี่ยหมายถึงวิธีการนับวันและก็เดือนนะคะ โดยอาศัยดวงจันทร์เป็นหลักค่ะ เพื่อดูข้างขึ้นข้างแรม รวมทั้งวันสำคัญต่างๆในพุทธศาสนาค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าข้างขึ้นข้างแรมคืออะไรคะคุณครู ข้างขึ้นหรือข้างแรมนะคะ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่งค่ะ ที่เรามองเห็นการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์นะคะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าบางคืนดวงจันทร์ของเราเนี่ยเป็นเสี้ยว เสี้ยวเล็กบ้าง เสี้ยวใหญ่บ้างใช่ไหมคะ บางคืน สว่างเต็มดวง บางคืนก็มืดหมดทั้งดวงเลยนะคะ ซึ่งอันนี้แหละค่ะ เราเรียกว่าข้างขึ้นหรือข้างแรมค่ะสำหรับข้างขึ้นหรือข้างแรมแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ข้างขึ้นนี้เราจะแบ่งออกเป็น 15 วันค่ะ เริ่มตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำ2ค่ำ3ค่ำนะคะ เรื่อยๆไปจนถึงขึ้น15ค่ำนะคะ ซึ่งวันขึ้น15ค่ำเนี่ยจะเป็นวันที่ดวงจันทร์นะคะส่องสว่างเต็มดวงนะคะ ต่อไปข้างแรมอันนี้จะตรงกันข้าม เมื่อกี้สว่างอันนี้ก็จะมืดนะคะ ข้างแรมแบ่งออกเป็น 15 วันเช่นเดียวกัน เริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำ2ค่ำ3ค่ำ4ค่ำนะคะ เรื่อยๆไปจนถึงแรม15ค่ำซึ่งวันแรม15ค่ำเนี่ยจะเป็นวันที่ดวงจันทร์ มืดสนิทนะคะ ซึ่งรวมๆกันแล้วขึ้น 15 วัน แรม 15 วัน รวมกันเป็น 30 วันก็คือเป็น 1 เดือนพอดี ค่ะต่อไปนะคะสำหรับการนับวันเดือนปีทางจันทรคตินะคะ จะประกอบด้วยตัวเลขทั้งหมด 3 ตำแหน่งค่ะ ซึ่งเราจะใช้ตัวเลขไทยนะคะ แสดงวันเดือน ข้างขึ้น ข้างแรม และปีนะคะ โดยมีเครื่องหมายอังขั้นเดี่ยวค่ะ ขั้นแยกตัวเลขออกจากกันก็คือเครื่องหมายในกรอบสีส้มนะคะ โดยทั่วไปเด็กๆอาจจะรู้จักเครื่องหมายนี้ดีใช่ไหมคะว่ามันคือเครื่องหมายไปยันน้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่มันปรากฏอยู่ในเรื่องของวันเดือนปีแบบไทย เราจะไม่เรียกว่าเครื่องหมายพยัญชนะน้อยนะคะ เราจะเรียกว่าเครื่องหมายอังขั้นเดี่ยวนะคะ ซึ่งตัวเลข 3 ตำแหน่งที่คุณครูบอกเมื่อสักครู่นะคะ ก็คืออยู่ ตำแหน่งแรกก็คืออยู่ ซ้ายมือของเครื่องหมายอังคั่นเดี่ยว เราจะแทนด้วยวันนะคะ ต่อไปด้านขวามือก็คือตำแหน่งที่ 2 เราจะแทนด้วยเดือน ตำแหน่งที่ 3 นะคะ ด้านบนหรือด้านล่างของเครื่องหมายอังคั่นเดี่ยว เราจะแทนด้วยข้างขึ้นหรือข้างแรม และจะตามด้วยปีนักษัตรนะคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขในตำแหน่งที่ 1 นะคะ เราจะแทนด้วยวันนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าของเครื่องหมายอังคั่นเดี่ยวนะคะ มีทั้งหมด 7 วัน 7 หมายเลขด้วยกันนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ 1 แทนด้วยวันอาทิตย์ 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 5 วันพฤหัสบดี 6 วันศุกร์ 7 วันเสาร์นะคะ อันนี้เด็กๆสามารถนำสิ่งที่เด็กๆท่องจำตอนอยู่อนุบาลมาใช้ได้เลยนะคะ 1 วันอาทิตย์สีแดง 2 วันจันทร์สีเหลือง 3 วันอังคารสีชมพูเรื่อยๆ จนไปถึง 7 วันเสาร์สีม่วงนะคะ อันนี้เอามาท่องได้เลย หลักๆที่นักเรียนต้องจำก็คือเริ่มต้นหมายเลข 1 ก็คือตัวเลขแรกด้วยวันอาทิตย์นะคะ หลายๆคนที่จะอ่านผิดก็คือไปเริ่ม 1 วันจันทร์ อันนี้จะทำให้เด็กๆเนี่ยอ่านผิดทันทีเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขตำแหน่งที่ 2 นะคะ จะหมายถึงข้างขึ้นหรือข้างแรมนะคะ จะเป็นตัวเลขที่อยู่ด้านบนหรือด้านล่างของเครื่องหมายอังคั่นเดี่ยวนะคะ จะอยู่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเท่านั้น อยู่ข้างบน อยู่ข้างล่าง จะอยู่ทั้งข้างบนข้างล่างไม่ได้ โอเคไหมคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าหมายเลขอยู่ด้านบนนะคะ เราจะอ่านว่าข้างขึ้น ถ้าอยู่ด้านล่างเราจะอ่านว่าข้างแรมนะคะ จะมีทั้งหมดข้างขึ้นก็คือขึ้น 1 ค่ำ 2 ค่ำ 3 ค่ำ 4 ค่ำ เรื่อยๆ ไปจนถึง 15 ค่ำใช่ไหมคะ ส่วนข้างแรมก็เช่นเดียวกัน แรม 1 ค่ำ 2 ค่ำ 3 ค่ำ 4 ค่ำ เรื่อยๆ จนไปถึงแรม 15 ค่ำค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวเลขที่ 3 หมายถึงเดือนค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้จะปรากฏอยู่ด้านหลังของเครื่องหมายอังคั่นเดี่ยวนะคะ ซึ่งเดือนไม่ว่าจะเป็นเดือนแบบไทยหรือแบบสากล อันนี้จะประกอบด้วยทั้งหมด 12 เดือนเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ถ้าเดือนแบบสากลเราจะเริ่มต้นเดือนแรกด้วยเดือนมกราคม เดือนที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่ 3 เดือนมีนาคม เดือนที่ 4 เมษายน เรื่อยๆ จนไปถึง 12 ก็คือเดือนธันวาคม แต่ถ้าแบบไทยเราจะเริ่มต้นเดือนที่ 1 ด้วยเดือนอ้าย เดือนที่ 2 เดือนยี่ เดือนที่ 3 เดือน 3 เดือนที่ 4 เดือน 4 เดือนที่ 5 เดือน 5 เดือนที่ 6 เดือน 6 เดือนที่ 7 เดือน 7 เดือนที่ 8 เดือน 8 เดือนที่ 9 เดือน 9 เดือนที่ 10 เดือน 10 เดือนที่ 11 เดือนที่ 11 เดือนที่ 12 เดือนที่ 12 จะแตกต่างเฉพาะเดือนที่ 1 กับเดือนที่ 2 เท่านั้นนะคะ ก็คือเดือนที่ 1 เดือนอ้าย เดือนที่ 2 เดือนยี่ ส่วนเดือนที่เหลือเราก็จะอ่านตามตัวเลขเดือนของมันได้เลย โอเคนะคะ ค่ะ ต่อไปก็คือปีนะคะ ปีเนี่ยจะปรากฏอยู่ด้านหลังของหมายเลขเดือนนะคะ เราจะใช้ตามปีนักษัตรทั้งหมด 12 ราศีนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ยาก ถ้าปรากฏปีใดนักเรียนก็สามารถอ่านปีนั้นได้เลยนะคะ ซึ่งสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละปีนะคะ โดยเริ่มต้นตั้งแต่ปีแรกก็คือหนู ปีชวด ปีฉลู ปีขาล ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเส็ง ปีมะเมีย ปีมะแม ปีวอก ปีระกา ปีจอ และสุดท้ายปีกุนนะคะ เด็กๆ เกิดปีไหนกันบ้าง ค่ะ สำหรับหลักการอ่านวันเดือนปีแบบไทยนะคะ ให้เราเริ่มต้นด้วยตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายมือของเครื่องหมายก่อนนะคะ จะแทนด้วยวัน ต่อไปด้านขวามือแทนด้วยเดือนนะคะ ตามด้วยหมายเลขด้านบนหรือด้านล่างของเครื่องหมายอังคั่นเดี่ยวนะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่ด้านบนให้เราอ่านว่าข้างขึ้น อยู่ด้านล่างให้อ่านว่าข้างแรมนะคะ สำหรับตัวอย่างที่คุณครูให้มาเห็นไหม 6 วัน 6 ก็คือวันศุกร์ เดือนหมายเลข 3 ก็คือเดือน 3 ขึ้น 3 ค่ำ เห็นไหมคะ เลข 3 อยู่ด้านบนให้อ่านว่าขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไป วัน 2 ก็คือวันจันทร์ 1 วันอาทิตย์ 2 วันจันทร์ใช่ไหมคะ เดือน 7 ใช่ไหมคะ หมายเลข 11 อยู่ด้านล่างให้อ่านว่าแรม 11 ค่ำ โอเคไหมคะ ค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มอ่านกันเลย วัน 7 คือวันเสาร์ใช่ไหมคะ เดือน 9 หมายเลข 11 อยู่ด้านล่างอ่านว่าแรม 11 ค่ำนะคะ ต่อไป วัน 1 ก็คือวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ เดือน 1 ก็คือเดือนอ้าย แรม 15 ค่ำนะคะ ต่อไปนะคะ หมายเลข 2 ก็คือวันจันทร์ เดือน 8 แรม 3 ค่ำ ปีขาลนะคะ อันนี้ใส่ปีขาลได้เลย ตัวอย่างต่อไปนะคะ 5 ก็คือวันพฤหัสบดี เดือน 12 แรม 5 ค่ำนะคะ ปีมะโรงนะคะ 6 ก็คือวันศุกร์นะคะ เดือน 10 หมายเลข 10 นะคะ ต่อไปขึ้น 7 ค่ำนะคะ เพราะว่าหมายเลข 7 อยู่ด้านบนนะคะ ต่อไปนะคะ วันสี่ก็คือวันพุธ เดือนยี่ขึ้น 4 ค่ำนะคะ อันนี้เดือน 2 ก็คือเดือนยี่ ต่อไปนะคะ 7 ก็คือวันเสาร์ หมายเลข 1 ก็คือเดือนอ้าย ขึ้น 7 ค่ำปีเถาะนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายวัน 3 ก็คือวันอังคาร เดือน 5 ขึ้น 15 ค่ำปีฉลูนะคะ